สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนนะครับ เพิ่งถ่ายคุณที คิว5เสร็จนะครับ คือไม่ใช่หรอก เห็นว่ามัน ติดเงาอะไรไม่รู้อะครับ ก็เลย มาไลฟ์หน่อย แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องตื่นเช้ามากเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว นี่หน่อยสิ ผมจะ ฝากให้ทุกคนนะครับ ช่วย ดูแล พาร์เกอร์หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง มันต้องไลฟ์กี่นาทีอะครับ ถ้าวางไว้ตรงนี้จะ มันงับโทรศัพท์ไหมอ่ะ ฮัลโหล โย สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมายถึงเนี่ย พรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้ามากเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว ผมไม่อยากให้ไอจีผมมัน ติดอะไรอะติดเงาเหรอ <laughs> ก็ไม่อยากให้ไอจีมันติดเงาอะก็เลยไลฟ์ไอจีหน่อยแต่ว่า ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหม ถ้าให้บอลวางโทรศัพท์ไปตรงนี้ ปักเกอร์ทำอะไรไหม เดี๋ยวจะมาแป๊บนึง ผมฝากทุกคนช่วยดูแลน้องหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ บาย Good night. สวัสดีนะครับทุกคน ฝาก มีสติหน่อยคุณทีแล้วก็แฟนคอนด้วยนะครับ